ภูมิคุ้มกันบำบัดของเราเนี่ยจะช่วยคนได้มากกว่านี้ไหม เราสามารถที่จะใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดโดยการไม่ให้ต้องมีภูมิคุ้มกันสูงจนถึงขั้นบำบัด ซึ่งความรู้ตรงนี้เองก็ทำให้เราสามารถที่จะใช้นวัตกรรมภูมิคุ้มกันป้องกันการติดเชื้อไวรัสที่แพร่อยู่ในปัจจุบันนี้ ซึ่งปัจจุบันนี้ ในอเมริกาก็เริ่มใช้นวัตกรรมของเรา แล้วก็คงจะมีการใช้กันอย่างกว้างขวางมากขึ้น เมื่อได้มีผ่านการทดสอบในอเมริกาแล้วในเร็วๆนี้ เม็ดเลือดขาว ที เอช สิบเจ็ด เนี่ยจะหลั่งสารอินเทอร์ลูคิน สิบเจ็ด และอินเทอร์ลูคิน ยี่สิบสอง แล้วสารสองตัวเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการเพิ่มภูมิคุ้มกันที่เยื่อบุพื้นผิวเซลล์ทำให้เชื้อทะลุผ่านเข้าไปไม่ได้ ภาพจำลอง เชื้อเข้ามาแล้ว มันจะแบะอยู่ตรงเนี้ยพยายามเข้าไปแล้วก็ตายตรงนั้นนะสาเหตุเพราะว่ามีการสร้างเม็ดเลือดขาวนักฆ่าตรงบริเวณนี้เยอะมาก เพราะฉะนั้นเชื้อก็ตายตรงนี้ครับ เมื่อเราสามารถป้องกันอย่างนี้ในเยื่อบุพื้นผิวแล้วทั่วร่างกายแล้ว เราก็จะป้องกันเชื้อได้นะครับ แต่กรณีที่เกิดมีการพลัดของเชื้อนี่เข้าไป ที เอช สิบเจ็ด ที่เรากระตุ้นขึ้นมาเนี่ย มันไปกระตุ้นเซลล์ทีพิฆาตเนี่ยสีชมพูเนี่ยครับ แล้วมันก็จะมาจับกับเซลล์ที่ติดเชื้อ แล้วมันก็จะพ่นสารแกรนไซม์ซึ่งย่อยสลายโปรตีน เซลล์ก็คือโปรตีน ไวรัสก็คือโปรตีน เพราะฉะนั้นเซลล์ที่ติดเชื้อและไวรัสที่อยู่ในนั้นสลายไปพร้อมกัน ไม่เพียงแต่ว่าเราจะใช้ป้องกัน ไวรัสที่แพร่ระบาดอยู่ในปัจจุบันนี้ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรายังสามารถใช้นวัตกรรมภูมิคุ้มกันป้องกันไม่ว่าจะเป็นโรคไข้หวัดใหญ่
เชื้อกลายพันธุ์
หรือไข้เลือดออกเพราะพวกเหล่านี้ก็คือไวรัสเหมือนกัน ลักษณะการป้องกันก็คือนวัตกรรมนี้มันจะไปสร้างเม็ดเลือดขาว ที เอช สิบเจ็ด ซึ่งจะป้องกันไม่ให้เชื้อไวรัส ผ่านเข้าในร่างกายของเรา ที เอช สิบเจ็ด ที่ถูกกระตุ้นด้วยภูมิคุ้มกันป้องกันของเราเนี่ยจะป้องกันไม่ให้เชื้อไวรัสเข้าไปในร่างกาย เพราะฉะนั้นนวัตกรรมนี้จึงไม่เพียงแต่บำบัดได้ เราจะกลายเป็นนวัตกรรมป้องกันการติดเชื้อได้อย่างสวยงามมาก